ที่วัดอะไรนะครับ
นะครับ
วัดอะไรนะครับที่นี่
วัดโพสี
วัดโพสีตำบล
ครับโพสีบ้านดูตำบลเมืองปัก
บ้านดุงตำบลเมืองปัก
บ้านดู
เอาบ้านดูตำบลเมืองปัก
ตำบลเมืองปักอำเภอปักธงชัย
อำเภอปักธงชัยนะครับพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านครับ คุณศาสตราวุธนะครับ
เรื่องราวเป็นที่คน อนุรักษ์สิ่งประวัติศาสตร์ แล้วก็ที่นี่มีรำนางด้งที่สวยแล้วก็ที่เป็นเอกลักษณ์
ครับ
ตรงนี้ก็สามารถเป็นต้นแบบรำได้แต่วันนี้อาจจะเล่าเรื่องราวครับ
เราก็เป็นตัวแทนของกลุ่มชนชาติพันธุ์หนึ่งในในในอำเภอปักเนาะ
ครับ
อำเภอปักมันสี่ชนชาติพันธุ์ มีชนชาติพันธุ์หนึ่งกับไทยโคราช แล้วก็ชาวบนหรือยังเนียกุละอยู่ทางต้นเขื่อนลำพะเพิง
ครับ
แล้วก็ชาวมอญ ของพวกเรานี่เป็นชาวลาว
ครับ
ลาวนี่ก็คือลาวเวียง อพยพมาพร้อมพระแก้วมรกต สมัยพระเจ้ากรุงธนบุรี
ครับ
หนีมาอยู่ ก็ไม่ใช่ว่าหนีเนาะกวาดต้อนกวาดต้อนมาอยู่ที่
ครับ กดต้นมา
อำเภอที่ด่านด่านเมืองปักในสามร้อยครัว มาด้วยกันพันครัว
ครับ
เอาไว้เอาไว้ที่ด่านด่านกระโปกบ้านเมืองปักในสามร้อย
ครับ
เอาไปไว้เมืองล่างสระบุรีสี่ร้อย
ครับ
มาสามร้อยก็ตกมาเป็นของของชาวบ้านดูเราเนี่ยโดยการนำของหลวงสงครามตั้งอยู่ได้ห้าสิบปี ก็เกิดศึกยาโม เกิดศึกยาโมก็อพยพกลับคืน อ่ายาโมชนะศึกก็กวาดกลับมาอีก
อืม
เป็น ลาวสมทบสองสองอ่าสอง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 รอบสองรอบครับตอนนี้ก็
สองรอบ
พอพอหลังจากเสร็จศึกยาโมเสร็จแล้วความเป็นลาวความเป็นลาวนี่หมดไป เพราะว่าเขาไม่ให้เขาให้เป็นเอกลักษณ์เดียวกันก็คือ ให้ใช้เอกลักษณ์ของไทยโคราช อ่าต่อมาต่อมาก็เลยมารื้อฟื้น วัฒนธรรมลาวขึ้น ในเอกลักษณ์วัฒนธรรมของชุมชน อย่างการรำนางด้งเนี่ยก็เป็นการรำสืบทอดกันมา โดยเฉพาะสงกรานต์ ก็เป็นการรำขอฟ้าขอฝนถามว่างามไหมก็ไม่งามอ่อนช้อยไหมไม่อ่อนช้อยเพราะเป็นการก็ไม่มันเป็นการรำพื้นบ้าน ครับ พิพิธภัณฑ์นี่ก็จัดตั้งขึ้นโดยของของชาวบ้านโดยที่ไม่ได้ใช้งบประมาณรัฐอะไรสักบาท ชาวบ้านมีอะไรเอามารวบรวมเอามารวบรวมกันด้านนอกนี่ก็จะเป็น เครื่องใช้ไม้สอยวิถีชีวิตของชุมชน ครับก็จะประกอบไป หลักก็เป็นครัว ครัวครัวคนลาวเนี่ยมันจะมีมีตู้เย็นอยู่ในตัวของเขา ข้างล่าง หุงหาอาหาร ข้างล่างจะประกอบไปด้วยไม้สี่ท่อนเรียกว่าคีไฟคีไฟก็คือไม้สี่ท่อน แล้วก็จะมีก้อนเส้า ก้อนเส้าเนี่ย จะมีอยู่สามก้อน คนต่อมาเขาก็เรียกว่ารักที่ไม่ลงตัวกันเรียกว่า
สามเศร้า
เออรักสามเส้า ไม่เคยเรียกว่ารักสี่เส้า ตอนนี้ ก็คือไอ้เส้าตัวเนี้ยไอ้สามเส้าเนี่ย เวลาหุงหาอาหาร อันนี้ถ้าเรียกตามขึ้นมาเรียกว่าจวัก ถ้าหน้างอ เหมือนจวัก
เหมือนจวัก
เวลาทำโบราณเขาบอกว่าผู้หญิงมีเสน่ห์อยู่ที่ปลายจวัก กับเวลาหุงหาอาหาร ก็เอาเอาทางนี้คน เอาทางปลายนี่คน
อืม
อืม
อ๋อปลายจวักอยู่นั่น
ปลายจวักอยู่ตรงนี้ก็ขี้มือมันลงไป
ไม่ใช่อยู่ อ่า
เอาตรงนี้คนไม่ได้หม้อดินมันจะแตก
อ๋องั้นเสน่ห์ปลายจวักเป็นแบบนี้
เออเสน่ห์ขี้มือมันอยู่ตรงนั้น
อ๋อคิม
แล้วตอนนี้พอหุงหาอาหารเสร็จ ไอ้ควันไฟมันลมขึ้นมา แล้วก็มีปลา มีเนื้อ มีอะไรก็เอาไว้บนนี้
อ๋อ
มันก็แห้งไปในตัว
อืม
มันก็อุ่นไปในตัว อะไรเครื่องจักสานก็ เซฟไปในตัว กันมอดกันปวกไป
อืม อืม
ไอ้ที่เรายืนเห็นอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นสาก อันนี้เป็นวัฒนธรรมไทยโคราชร่วมร่วมร่วมสมัยกันเขาเรียกสากเมือง
ร่วมสมัย ครับ
สากเมือง
สักเมือง
มึง
สากเมืองเนี่ยจะมีสองตัว
เมือง
ตัวผู้กับตัวเมีย จะใช้ตำข้าวเม่าโปในช่วงเดือนเก้าเดือนสิบ ตำเล่นเล่น ตำคุยสาว ตัวผู้ดังเมือง ตัวเมียดังมาง
เบิกมาเนี่ย
เสียงระยะออกยิ่งยิ่งไกลยิ่งออกประมาณสักสองสามกิโล พอหนุ่มตำสาวได้ยินสาวก็ลงมาคุยกัน
เป็นสัญลักษณ์
เป็นสัญลักษณ์สัญลักษณ์เรียกหนุ่มเรียกสาว
อืม
ตำทั้งคืนข้าวได้ข้าวคันเดียว เพราะว่าหมดแต่คุยกัน
ตามคำ
เออ
มีกิจกรรมทำ
อืม
เอาทำไอเอาเอาใส่มากก็ไม่ได้เอาใส่ทีละกำมือไฟมือเดียวถ้าเอาใส่มากมันไม่ดังเมืองมาง
ร่วมกัน มันจะดังปักปัก
ใส่เออมันดังปัก
วันนี้คือคือตัวครกใช่ไหมฮะ
เคยผ่านมาแล้ว
อ่านี่ตัวคก
เคยผ่านมาแล้ว
อ่า
เวลาแบบ
โอ้
มันจะมาจีบ
โหยาวมาก
อันนี้เป็นหาอาไอ
อืม
แก่นไม้หาดฮะ
สมัยโบราณเคยนะจริง
แก่นไม้หาด
อืม
ตามต่างจังหวัด
ไม้
ไม้หาด
ไม้หาบนะครับ
ไม้หาดอ่าเปลือกหาดที่เขาเอามาเคี้ยวกับหมากเนี่ย
ครับครับ
ฮะ อ่าตัวโคกก็เป็นไม้หาดโคกกับสากต้องพอดีกัน
อืม
สรุปแล้วตำเนี่ยเห็นเห็นสองสากแต่เวลาลงโคกสาม ไม้สักกะลายหนึ่ง
ใช่
คอยกลับเหรอะคะ
อ่าไม้กลับ ก็จะกลับสามสาก
อื
อ๋อ
ม
ทำไมสักอะไร
แล้วยืนแล้วสะแล้วตำยังไงต้องยืนบนโต๊ะเก้าอี้ตำไหมคะเนี่ย
ไม
อ่าขุด
ยาว
่
หลุม
ไหน
อ๋อขุดหลุม
ลานบ้านฝังฝังโคกไป
เห็นไหม
ฝังโคกแล้วก็อ่า
อืม
เอาไม้เสียบด้านข้าง
ดามไว้เออ
อ่า
แล้วก็ใช้อันนี้ตาม
ใช้อันนี้ตำ
ใช้สากตำ สากมือกับสากมา
สักมือกับสักมัง
มึงมามึงมา
คือสลับกันว่าไง
ใช่
อ่าสลับกัน
เออ
เป็นการนัดว่าถ้ามึง
ดูมันเล็กมากเลยอะ
หนุ่มเรียกภาษา
มึงไม่ได้มึงมึงมามามา
เออเอามามา มา
แล้วไอ้อย่างไอ้อย่างพวกนี้ถ้าเราดูเป็นเผินก็ว่าเป็นเครื่องแขนคอวัวคอควายแต่ใช่อยู่
อะไร
แต่ว่าในหนึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ของบ่าวสาว เพราะว่าบ่าวสาวสมัยแต่ก่อนไม่มีมอเตอร์ไซค์ ที่ที่สุดก็ขับเกวียน ในเมื่อผู้ชายหนุ่มขับเกวียนไปหญิงสาวก็จะจำเสียงนี้ไว้
อืม
ถ้าเสียงนี้ อันนี้ยี่ห้อยามาฮ่า อันนี้ฮอนด้า
อืม
ก็เหมือนกับคู่บ่าวคู่สาวฟังเสียงมอเตอร์ไซค์กันเดี๋ยวนี้อันนี้ก็สัญญาณของเขาตั้งแต่โบราณโบราณมา
เป็นสัญลักษณ์ของใครของมัน
สัญลักษณ์กระดิ่ง
ของใครของมันของเออ
อ่ะใช่ไหม ก็ต้องสร้างให้มีบุคลิก
อ่
ครับ
อ่ะอืม
า
ก็รู้ว่าหนุ่มบ้านนี้บ้านหัวนอนใต้มาแล้ว
เออ
ถ้าบ้านหัวนอนเหนืออย่านะไม่เอาไม่ออกไป
ถ้า ถ้าแขนควันทามแสดงว่า สุดยอด วัวเทียมเกวียน ถ้าใส่อย่างนี้ก็ใส่คอควายขอ
อืม
อันนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่ ครับและส่วนด้านในนี่ก็จะเป็นส่วนแสดงเอกลักษณ์ของการแต่งกายของคนลาว เขาว่าถ้ามาเยี่ยมเยี่ยมมาลาวโบราณเนี่ย จะดู ดูผู้หญิง ดูอยู่สองลักษณะดูดูอยู่สองที่ ที่หนึ่งดูตีนสิ้นซะก่อน ถ้าตีนสิ้นดำอย่างนี้แสดงว่า เขาได้สามีแล้ว
อืม
อืมเขาเขามีคู่แล้ว ไม่ไม่ไม่จีบ ประการที่สองดูตีนสิ้นขาว หญิงสาวลาวเนี่ยจะนุ่งสิ้นสองผืน เหมือนกับนุ่ง นุ่งนุ่งซับในไว้ ถ้าตีนสิ้นแดงอย่างนี้แสดงว่าสาวโสด ตอนนี้เวลาจะ ดูตัว ดูตัวเจ้าสาวชายหนุ่มเกิดความปฏิภาครักใคร่ไปบอกผู้หลักผู้ใหญ่มาดูตัว มาดูตีนสิ้นขาว แม่ทางฝ่ายผู้ชายมาดูตีนสิ้นขาวถ้าตีนสิ้นขาวมันดำดำด่างๆแดงแดงแสดงว่ามันขี้เกียจซักผ้าไม่เอาไปเป็นลูกสะใภ้
ถูกใจ
ตอนนี้ลักษณะของคนลาวเขาก็จะแบ่ง การแต่งตัวก็คือหัวสิ้นแดง ส่วนผ้าสิ้นเนี่ยจะเป็นผ้าไหมหางกระรอกขั้น จะเป็นหางกระรอกขั้นคนลาวนุ่ง แล้วก็ตีนสิ้น หัวสิ้นทำไมเอาสีแดงเขาบอกว่าหัวสีแดงเนี่ยเป็นสี ของการป้องกันคุณไสยไม่ให้เข้าตัวเหมือนกับเขาเอาผ้าแดงไปทำยัน
ค่ะ
ฉะนั้นผู้หญิงเป็นผู้มีจิตใจละเอียดอ่อนป้องกันไม่ให้คุณไสยไม่เข้าตัวก็เอาสีแดงต่อเอาสีแดงต่อ เสื้อก็จะใส่เม็ดเงินเย็บมือ ถือสบาย ถ้าไม่ถือสบายก็คือถือถืออย่างนี้ แต่อย่างนี้ โดยลักษณะถ้าเป็นผ้าขาวม้าผ้าขาวม้าก็เรียกผ้าถือก็เรียก ถ้าเป็นผ้าขาวม้าส่วนมากเราจะเรียกโดยส่วนรวมก็คือผ้าฝ้าย คือนุ่งได้ ถ้าเป็นผ้าถือคือใช้ใช้จะเป็นผ้าผ้าไหมผ้าพาด อืมแต่นี้ถ้ามาเป็นส่วนของผู้ชาย ถ้าเป็นส่วนของผู้ชาย ของผู้ชายเนี่ย ก็นิยมถ้าเป็นชายหนุ่ม ชายหนุ่มลาวเนี่ยถ้าเป็นชายหนุ่มเขาจะดูที่สโลงจากจากช่อง ช่องนี้มาช่องนี้
ลาย ค่ะ
นับให้มันได้หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่
สามสี่
แสดงว่าใส่สโลงตาคู่แสดงว่ายังโสด
อ่
โอ้มานั่งนับสโลง
ถ้าเป็นสโลง อ่า
ตายแล้ว
ถ้าเป็นสโลงอย่างนี้หนึ่ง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 นี่แสดงว่า
หนึ่ง มีครอบครัว
มีเมียแล้ว
มีครอบครัว
อืม
แล้วตอนนี้อ่า ผู้ชายลาวเนี่ยจะได้นุ่งสโลงก็ เนื่องด้วยผู้หญิง
โทรให้
ผู้หญิงทอให้แม่
โทรให้
ถ้าลูกชายเป็นหนุ่มก็ทอผ้าหางกระรอกอันนี้เป็นหางกระรอกนะครับ
ค่ะ
เป็นหางกระรอก
ปันก็
คือไม้สองเส้นสองสีตีเกี่ยวกัน ทอให้ให้ลูกหนึ่งเป็นผ้าสโลงสองเป็นผ้านุ่ง ผ้านุ่งเนี่ยก็จะใส่เป็นผ้านุ่งนาคบวช พอสึกออกมาก็นุ่งโจง เป็นทิศ ทิศจะเข้าแต่งงานก็นุ่งโจง เข้าแต่งงานแล้วผ้าผืนนี้ก็ยังจะใช้เป็นผ้าคลุมคลุมโลงอีก
ตอนเสียชีวิต
อ่าตอนเสียชีวิต ถ้าใครไม่มีผ้าไหมคลุมโลงผ้ายาวนี่ถ้าเอาผ้าขาวไปคลุมเป็นคนเดียวนี้เขาบอกว่าคนไร้สมบัติ
อื
อ
ม
ไม่
ืม
เออคนไม่มี
มีสมบัติติดไปชาติ
บ่งบอกบ่ง
สมบัติ
หน้า
บอกถึงฐานะด้วยนะ
เออไม่มีสมบัติอ่า
อืมเดี๋ยวไม่มีสมบัติไปถึงชาติหน้า
เออ
อืม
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 แล้ว ส่วนผู้หญิงเนี่ย ถ้าเป็นสาวสมมติว่าผู้ชายไปดูตัว ไม้มั่นปั้นมือว่าจะเป็นลูกสะใภ้แล้วปีนั้นทั้งปีผู้หญิงไม่ต้องทำอะไร
ขอพระ
ทอผ้าทอผ้าไหมไว้ไหว้พ่อผัวแม่ผัว ว่า พ่อแม่มีลูกชายสองคนจะต้องได้ผ้าใส่ผ้าไหว้ลูกสะใภ้สองผืน
อืม
เออฉะนั้น ผ้าที่อยู่ในตู้เนี่ย มันถึงรู้มันถึงรู้ปี ปีถึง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 รู้ปีว่าอายุเท่าไหร่ก็คือเอาปีที่ลูกสะใภ้ ลูกชายแต่งงาน
อ่านค่ะ
อ่ะ อย่างสิ้นอ่าสิ้นในตู้เนี่ยอายุก็มากกว่าร้อยเนาะเพราะว่า
ค่ะ
หลังจากเกิดศึกยาโมมารัชกาลที่ห้าเริ่มมีวัฒนธรรม
สามสาม
อ่าสามสามสามก่อนจะเข้ามาก็เป็นสี่
สี่
อ่าปลายปลายรอสี่เข้ามาต้นรอห้าเนี่ยคือมีคำสั่งแล้ว จากคนลาวให้นุ่งคือเขาสั่งให้คนลาวอำเภอปักเนี่ยพูดง่ายๆว่าลาวอำเภอปักเป็นลาวกบฏ ศึกย่าโมเกิดขึ้นเนื่องจากว่าให้พญาวงศาอาคราราชอุปราชลาวนี่มาเป็นเจ้าเมืองปักปกครองลาว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นไส้ศึก ให้เจ้าอนุวงศ์เข้า
ค่ะ
เนื่องด้วยว่าลาวนี่เป็นไส้ศึก เขาก็เลยบอกให้ลาวเนี่ยเลิกนุ่งสิ้นต่อหัวต่อตีน ห้ามนุ่งสิ้นแล้วมาให้นุ่งผ้าม่วง
ค่ะ
คำบอกว่าให้ลาวนุ่งผ้าม่วงเนี่ยลาวตีความหมายไม่ออกว่านุ่งผ้าม่วงคือนุ่งโจง ลาวก็เลยมานุ่งทอผ้าใส่แต่โซนม่วง ก็ยังใช้ผ้าหางกระรอกขั้นอยู่
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
สวย
แต่เปลี่ยนสี
เออ
สวยมาก
หางกระรอกหางกระรอกสองสองสอดแล้วก็ขั้นขั้นสีสองสอด อ่าผ้าอย่างนี้คือลาวดั้งเดิมใส่
ค่ะ
แต่พอต่อมาถึงปลายรัชกาลที่ห้า มีกฎกฎตายตัวว่าคนลาวต้องนุ่งโจง ก็เลยเปลี่ยนจากหางกระรอกขั้นมาเป็นหางเป็นผ้าหางกระรอกเต็มผืนก็จะไปฝั่งทางนู้น ตอนนี้ผ้าผ้าผ้าทางนี้ก็คือหางกระรอกเต็มผืนแล้วไม่มีขั้น
อ่าฮะ
ก็เริ่มนุ่งทอนุ่งบ้าง ทอออกบ้าง อ่าชาวบ้านดูเนี่ยดั้งเดิมแท้ๆก็ทอผ้า เอาไว้ใช้ในครอบครัว ผู้หญิงเป็นเป็นเป็นคนทอ ปลูกหมอนเลี้ยงไหมทอผ้าเก็บไว้ ปีหนึ่งปีหนึ่งเก็บเก็บเก็บใส่หีบใส่ห่อไว้ และตอนนี้ มาในสมัยหนึ่งว่าอำเภอปักแรงแรงอยู่ประมาณเจ็ดปี ไม่มีข้าวไม่มีอะไรจะบริโภคในในครัวเรือน ไม่มีอะไรที่จะไป ไปซื้อไปขายกันเอาผ้าไหมเนี่ยผ้าไหมที่อยู่ในบ้านเนี่ยเอาไปแลกของใช้กับเจ๊กตลาด
อื
เจ๊กตลาดได้ผ้าไหมไปเขามีหัวการค้าเขาเอาไปขายผ้าไหมเกิดติดตลาดเขาก็เลยมาว่าจ้างให้ชาวบ้านทออันนี้เป็นเหตุเริ่มต้นของอาชีพการทำไหม พอ ตอนแรกเอาผ้าไหมไปแลกของเขาต่อมาคน คนเจ๊กเนี่ยเขาเห็นว่าเราปลูกมันเองเลี้ยงเองเนี่ยมันทอให้เขาไม่ทัน คนเจ๊กเขาก็เลยไปซื้อไหมเส้นไหมมา
เส้นไหมไม่ใช่ทอง
ไปซื้อเส้นไหมมาเขาเป็นเจ้าของไหมมาให้ชาวบ้านทอทอครั้งแรกได้หกผืน หกผืนเนี่ยเจ้าของไหมได้สี่ผืนคนทอได้สองผืน ทำกันอย่างนี้จนกระทั่งว่าชาวบ้านเริ่มมีกำไรขึ้น ก็เริ่มทำเป็นอาชีพ แต่ก่อนเนี่ยอาชีพทำนาหลัก ไหมรองเดี๋ยวนี้ไหมหลักนารอง อ่าผ้าไหมเริ่มดั้งดั้งเดิมที่ทอออกส่งของคนเจ๊กตลาดก็คือหางกระรอกเพราะว่าใช้กันทั้ง ทั้งในประเทศและต่างประเทศผ้าไหมลายหางกระรอกยังไปเห็นอยู่ในเมือง มะละแมง ของพม่า
ใช่
อ่าตอนนี้ ผ้าไหมหางกระรอกถ้าถ้าถ้าควบอย่างนี้หมดจะว่าหางกระรอกตอนนี้ก็ยังมีอีก มีหางกระรอกที่ยังยกระดับของของคนทั่วไปออกมาเขาเรียกว่าผ้าหางกระรอกเชิงทอง ก็คือในกฎราชสำนักเขาห้ามประชาประชาชนชาวบ้านทั่วไปยก
ยกดอก
ยกยกยกทอง
ทองหรือว่าลิ่มทอง
ตอนนี้ทำยังไงเราเราจะดูเท่เราจะดูเหมือนเหมือนคนมีระดับก็มาทำหางทองขึ้นมาเขาเรียกว่าเชิงทองไอ้ที่เชิงมันทองเนี่ยก็คือเวลามาพันหางกระเบนมันจะอยู่ที่หาง
อืม
เอออยู่ที่
ซ่อน
ขอบ
หาง
อยู่
ขอบหัวเข่าหาง
อ่า
อืม
ทำยังไงหางพันหางให้ได้ได้ได้เรียวที่สุด ทำยังไงจะโชว์หางทองได้มากที่สุด
ตรงด้านหลัง
ตรงนั้นแหละคือ
ความเท่
ความเท่ของคนสมัยนั้นความวัดระดับของคนสมัยนั้น
ว่าดูดูดูมีระดับ
ครับ ครับ
ชาติตระกูลแสดงว่ามีจะกินบ้างแหละมีหางทองใส่
นะฮะ
หางทองมาดูดิ
หางไม่ทอง
เออ
<laughs> ยังไม่ได้เลี่ยม
ก็จนว่ามาในสมัยรัชกาลที่แปด จอมพลป สั่ง สั่ง ในการ เลิกนุ่งโจงกระเบน ผ้าหางกระรอกก็เลยลดลดบทบาทลง ก็ยังเหลือแต่เป็นคำขวัญของโคราชว่าเป็นผ้าเอกลักษณ์ประจำเมืองโคราช แล้วก็ยังเป็นคำขวัญของบ้านนี้ก็คือถิ่นหางกระรอกเชิงทองงามเรืองรองหลวงพ่อสำริดเขาว่ามาจากเวียงจันทน์ได้หลวงพ่อสำริดมาหนึ่งรูป ผ้าไหมงามประณีตทอได้กี่กระตุกสนุกสนานวัฒนธรรมไทยเวียง
อืม
ครับก็เป็นที่มาของวัฒนธรรม ของชาวบ้านในที่นี้
ไทยเวียงก็คือลาวเวียง
ลาวเวียง
นะครับ
เขามาอยู่ในไทยก็เลยกลายเป็นไทยเวียง
อืม
ไอเราถ้าถ้าบอกว่าเรามันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับว่ามันมันบ้านนอกเนาะมันเสลอ
อืม
เออถ้าบอกว่าไทยขึ้นมาซะมันก็เหมือนก็จะเป็นพวกเดียวกัน
อืม
ดูดี
อืม
เออดูดีขึ้นมาหน่อย
อืม
อืม ไอ้ค้าขายก็บอกไทยเวียงดูอยากซื้ออย่าง
ฮะ
อืม
แต่ว่าอ่า ลาวเวียงอยู่ทางอำเภออ่ากำแพงแสนนครปฐม
ค่ะ
กับบ้านขามดอนเจดอ่าอำเภออู่ทองอู่ทองของสุพรรณบุรีเขายังใช้คำว่าลาวเวียงอยู่เขายังไม่ใช้คำว่าไทยเวียง
อืม อืม
คือที่เขายังใช้ตอนนั้นเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นจุดยุทธศาสตร์ของตอนคุณย่าโมกับ
อืม
เออใช่เราคิดว่าอย่างนั้น
เจ้าอนุวงศ์ ทีนี้โคราชอ่ะเขาเลยขอไว้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของระหว่างประเทศ
อืม อืม
อ่า
เขาก็เลยอยากจะเป็นเชื่อมความสัมพันธ์กันอยู่
เรียกไทยเวียง
ฮะ
เขาก็เลยไม่ยอม
อืม
ที่เฉพาะที่นี่เท่านั้นถ้าที่อื่นจะไกลๆ
อืม
ที่อื่นเขาเรียกลาเวียงอยู่ครับ
เขาจะ
อืม
เราเหวี่ยงได้แต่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 
ลาวเวียง
ที่ปักโคราช
แล้วก็ลาวลาวเวียงที่อื่นก็จะไม่มีกฎบังคับว่าให้นุ่งโจง
ใช่
อืม
มีแต่พอ
อ๋ออันนี้เป็นยุทธศาสตร์ของของประเทศ
ฮะ
ใช่
อ่า
ไหว้ ในงานแต่งงานฮะ
สวย
ครับผม
ไม่
อืม
ผ้าไหว้
ขอโทษเขาไม่ได้ทอผ้านุ่งเหรอคะเวลาไหว้เวลาไหว้
ก็เนี่ยคือคือผู้หญิงทอ
ผ้าไหว้จะต้องทอถ้าจะเป็นทอให้ครอบครัวก็ผ้าผ้านุ่งหนึ่งผืนผ้าขาวม้าหนึ่งผืน
มันนุ่ง อ่า
แล้วก็ไหนก็จะมาเย็บเสือเย็บหมอนอีกเรา
อ๋อ
เอาเขาเลยปีนึงอ่ะ
อ๋อ
ปีนึงเตรียมตัวแต่งงาน
เออ
เตรียมตัว
นั่น
เนี่ยนะ
แต่งงานเตรียมตัวเตรียมผ้าไหว้พ่อแม่
แหละ แล้วก็ไม่ใช่แต่เฉพาะแต่พ่อแม่ฝ่ายชายนะญาติญาติทางฝ่ายชายอีก
รับไหว้
เออ
อืม
แล้วตอนนี้พ่อแม่ญาติญาติทางฝ่ายชายเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะไปเอาของเขาเฉยๆก็ต้องให้เงินไว้เป็นทุนสำรองในการออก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 เรือน
ออกเรือน อืม
อืมเขาไหว้ไหมมาแล้วก็ต้องให้ทุนเขามา
ให้ให้ไป อ่า
อย่างเดี๋ยวนี้เขาไหว้ไหม เราก็ต้องให้อย่างน้อยก็สองพันสามพัน
อ่า
เออ
อ่า
ถ้าเป็นฝ้าย เขาเขาเขาเอาผ้าฝ้ายมาไหว้เราเราก็ให้สักสี่สห้าร้อยอืมพอเขาไม่ขาดทุนกัน
อ่าฮะ
อืม
คือสมน้ำสมเนื้อนะฮะ
อ่าอ่านิดนึงนิดนึง
อ่า ถ้ามือดีก็ให้เยอะหน่อยอ่ะ
อย่าง อย่างเงี้ยผ้านุ่งเนี่ยทอนานเท่าไหร่ครับ เวลาในการทอ
อ่าผ้าไหม ถ้าถ้าถ้าถามวิธีการทอทอเนี่ยมันไม่นานหรอกฮะ
อืม
แต่มันหลายขั้นตอนเนาะ
อืม
กว่าจะเลี้ยงหม่อน
อ่า
กว่าจะเลี้ยงไหม
อืม
อ่า
กว่าจะสาวกว่า
ย้อมเยิ้ม
อืม
จะมาฟอกกว่าจะมาย้อม
อ่า
กว่าจะมาทำเส้นยืนกว่าจะมาตีเกลียว
อืม
อ่า
อืม
รวมๆแล้วหนึ่งผืนก็ใช้เวลาหนึ่งเดือน
อืม
หนึ่งเดือนไม่ได้สองเดือน
อืม
เลี้ยงไหมก็หนึ่งเดือนแล้ว
ครับ
เออ เรื่องไหมเลี้ยงไหมนี่หนึ่งเดือนมาเป็นกันเป็นขั้นตอนหนึ่งเดือนสองเดือน
อืม
ผ้าไหมหนึ่งผืนรวมสองเดือน
ไม่เพราะฉะนั้นปีนึงก็พอดีอ่ะพอดีไหว้อ่ะ
นะฮะ
พอดีผ้าไหว้พอดีไม่มีเวลาเหลือที่จะมากกว่านั้นหรอกอืม